หญิง สกูตเตอร์มาแล้วครับถ่ายรูปนิดนึง เอาไป012หยิบเลยลูกขออนุญาตนะครับขออนุญาตไม่ให้เลือกของเพราะของเนี่ยจะเหมือนกันอาจจะต่างสี นิดนึง หัวเจ้าจะหายไปไหนเนี่ยผมอยากขอน้ำสักแก้ว โอ้ย ได้น้ำไปเตยช่วย ด้านใน ตัดผมยังตัดผมได้อยู่ไทยโจ๊กก็เริ่มแล้ว ใครมีหน่วยงานจากชุมชนจากห้างร้านต่างๆนะครับมาร่วม แจกของขวัญของรางวัลให้กับน้องๆเป็นประจำทุกปีในงานวันเด็ก ลูกบอล
ใครขี้ไปใส่แก้วเป็นคนแรกนะครับ
ลูกบาสเกตบอลจากนิสปอน
ดีเอา
ดู
รับลงมาเลยนะตรงนี้นะ
มาหนึ่ง ด้านโน้นเป็นยังไงบ้างไม่รู้ด้านจะแตก
เดี๋ยวไปเตะเอาไอ้ที่คนนั้นออกมาก็ได้อยู่ฟังเสียงนับนะครับนับหนึ่งนับใส่ก่อนในชูมือ
มี เข้าบ้านไม่ได้ด้วยมีพวงกุญแจบ้าง เดียว แล้วก็มีพวงกุญแจอยู่ด้วยของคุณพี่บอย
ครับครับ รู้สึกว่า
เขาก็คือที่นะครับแต่เมื่อช่วงภาคเช้านี้ได้ประชาสัมพันธ์ไปเยอะติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆ
ที่ไม่ได้รับกล่องสอนนะ
นะครับ ส่วนของร้านอาหาร01415นะ014ไม่ถูกเลยลูก011 011ด้านโน้นมันลูกใช่ไหมด้านโน้นไปหาตรงไหนตรงโน้น015 015ตรงไหน โยนไม่อันโยนไม่อัน015 015เอา อย่างนี้เลย อันนี้พยายามดูด้านบนนี้นิดนึงนะครับดูป้ายด้านบนว่า ฉลากที่ท่านสั่งมาได้หมายเลขอะไรจักรยานมีทั้งหมด5 คันไปแล้วเต็ม ของขวัญท่านนายกบอก ห้ามขนของขวัญจากเทศบาลนั่นแหละชิ้นเดียวแจกให้หมด เดี๋ยวอยากให้เป็น ตะกี้รางวัลใหญ่ๆ กล่องผ้านวมมอบไปได้เลยนะครับไม่ต้องรอพวกกล่องพวกผ้านวมไม่ต้องรอ 014ยังไม่ขยับไปนิดนึง012ตอนมารวมกันนู่นกองคลังโดยท่านผอ.กองคลังแล้วก็ทีมงาน ใคร02นั่นคือแม่อัน012ผู้หญิงไม่ต้องควักสตางค์แม้แต่บาทเดียว แล้วก็ของขวัญเต็นท์รางวัลใหญ่นี่ก็ไม่ต้องควักตังค์หัวที่ได้พันนวมไปแล้วแหละเพราะทุกท่านรู้กติกาทุกคนเข้าใจในกติกา นะครับเข้าใจถึงวิธีการและทุกอย่างจะง่ายขึ้น
เห็นเธอในใจเห็นเธอหมดไปแล้วเป็นห่วง
042 ออกอีกหนึ่งแล้ว เดี๋ยว เอา042 นะครับ005เอา002 00เอ้ยอะไรวะอันนั้น เอา005ท่านสทโต้งสทโต้ง เรียกพี่สทโต้งทีหนึ่งมานี่มา เอามามอบจักรยานหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนู้นก่อน พอดีเลย เอาสทโต้งมอบเสร็จมาด้านนี้ต่อ โอ้โห รางวัลใหญ่ออกแล้ว ไอ้จุดของเราที่002 001ด้านนู้นเลยขนาดด้านนู้นเลยเอาหนึ่งสอง เดี๋ยวนะดูไม้นั่นเลยไม่เจอดูไม้นั่นเลย ดูเลย อ้าวสาวโต้งเอาไปให้ไม่เอาลงมาในของใหม่ใส่ตั้งแต่เมื่อคืนเลย012 012อ้าว โอ้โห ท่านนายกบอกว่าแม่ ตอนรู้สารที่เอารางวัลใหญ่ออกเร็วดีจริงๆไม่มีการดึง นะครับไม่ใช่ว่าจะต้อง ทำอะไรเท่านั้นเอง โอ้ยอันนี้ก็น่ารัก เอ้าโชคดีแล้วแหละ
ล่ามโซ่หัวใจฉันไว้ใช่นาน
010 คืออะไรเอ่ยขอให้ท่านที่เขาดี
จะไม่ให้ความสัมพันธ์ ยกย่องออกหน้า
เอาตรงนี้นะเสื้อลาย
ออกตา
เอาทีละอันนะเอา013มาเอาตรงนี้
เป็นตุ๊กตาคลายเหงาอยู่ห้องเช่าคอยเธอโทร
013มาตรงนี้แล้วป้าย 017อยู่นี่
มา เมื่อเธอนึกอยากมาหาฉันจึงมีค่าในฐานะแฟน
0 มีอะไร
เปิดเพลงให้เดี๋ยวพี่ร้องเองอ้าว อ้าวเต้นวู้ อ้าว
ครับเอาเรียบร้อย
ไม่มีเงิน เพลงจิตใจ เอาเต้นลูกเต้นเต้น
ไม่รัก
เอาเต้นสิครับเต้นเลย เต้นนี้มานี่เออ
010ครับกระเป๋าหนึ่งลูก010 หาให้มีนะ001โอเคครับเอาไปเลย พยายามดูนิดนึงของเราเลขอะไรนะครับ008อยู่ไหน008อยู่นู่น0ได้เลย011เข้าใจ02ด้านนู้นลูก02ด้านนู้น013 013ยิงเลยลูกมา01ครับผม ก็ยังแจกกันไม่หยุด แจกกันไม่หยุดไม่หยุด008 ครับผมกุญแจ ผมหาไปทางนู้นเลย ขอบคุณครับอะไรครับเชิญคุณกุญแจรถหมุนก็มีของเราที่นำส่งนะครับบางคนทั้งกุญแจรถทั้งกุญแจบ้าน รอนิดนึงนะครับรอนิดนึง รอเจ้าหน้าที่รอไม่ตรวจสอบรางวัลนี้ ตอนนี้ใครที่ยังมีคูปองอยู่ถือคูปองรอสักครู่นะครับ